ครับวันนี้ผมพาเดินดูนะ บางแสนวันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมากครับวันนี้ ไม่รู้มาจากไหนนะเมื่อวานวันเสาร์นะครับคนก็ เยอะอยู่แล้วนะวันนี้คนยิ่งเยอะนะครับนี่ อยู่ชายหาดเดี๋ยวผมพาเดินเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูที่ทะเลด้วยนะครับ นี่ครับคนเยอะ เยอะมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟรีสไตล์นะครับ ตรงนี้ตรงที่วงวงเวียนนะนี่ ตรงเริ่มแรก ถ้าจะไปเดินไปสุดตรงนู้นนี่ก็ก็ไกลมากนะครับ ไม่ได้พาเดินสุดนะ แค่พามาดูแถวแถวด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นฟรีสไตล์นะครับก็คือเอาพวกไอ เอาพวกเปลพวกไอ โต๊ะตัวเองมานะที่บ้าน เนี่ย รถมันเยอะเลยครับวันนี้ แล้วก็พวกไอ้พวกเต็นท์พวกอะไร เกือบเต็มอ่ะผมมาเดี๋ยวเดินพาเดินดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาเดิน เดินลงไปทางทะเลด้วยนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเป็นวันปกติ คนจะเยอะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้ามันมีเต็นท์ มันจะมีวันหยุดวันเดียวนะวัน วันอังคารเนี่ยมันจะโล่ง วันนี้ก็จะมีพวกขายของอะไรวันนี้ ขายของเยอะ แล้วคนก็เยอะ เดี๋ยวผมพาเดินดูครับ ให้ทั่วๆเลยนะครับ นี่ครับอยู่ในเต็นท์ก็เยอะนะ พวกของกินของขาย พวกกุ้งกุ้งเผาพวกหอยอืม พวกพวกกุ้งปลาหมึกปู พวกย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาลงไปด้าน ไปทะเลนะ เดี๋ยวผมพาลงไปด้านนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้เป็นที่นั่ง เนี่ยนี่ด้านในนะ เห็นไหมถ้าเป็นปกติก็จะ ถ้าเป็นปกตินี่วันวันหยุดเนี่ย ก็จะโล่งแล้ววันนี้นี่ คนเยอะมาก เดี๋ยวพาลงทางทะเลบ้างครับนี่คนเยอะจริงๆวันนี้ อ๋อ คน มาเล่นเยอะมากนะ เนี่ย ด้าน ตรงนี้น้ำมันลงเดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นมานะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมพาเดินก่อน นู่นโอ้โหคนเยอะมาก อยู่ไกลๆนี่คน ระยิบเลยครับ อ่ะ พาเดิน ดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห คนคนนะครับเล็กๆนี่คือคนนะ กล้องกล้องมันอาจจะเล็กนิดเดียว แต่ว่าไกลๆนี่ มองด้วยตาเปล่านี่เห็นคนนี่เยอะมากครับ เนี่ย เดี๋ยวผม เล็กๆนี่คือคนนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่นะครับกำลังเดินไปหา ไปดูว่า จะพาไปเดินดู ว่ามีคนเยอะเยอะไหมแล้วก็ ทะเล บางแสนวันอาทิตย์มีคนเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวผมหันหลังให้ดูนะฮะ นะ เนี่ย พอ น้ำมันกำลังขึ้นขึ้นขึ้นมาใช่ไหม ตอนเย็นๆก็จะเต็มตรงนู้นพอดีนะครับตอนเย็น ตอนนี้ สิบสามจะสิบสี่นาฬิกานี่กำลังจะขึ้น อ่าน้ำทะเลกำลังจะขึ้นมา ด้านนู้นก็เยอะเหมือนกันนะครับด้านนู้น เยอะเยอะเหมือนกัน นี่ เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มกล้องกล้องเริ่มจับคนได้แล้ว นะครับ เห็นไหม กล้องเริ่มจับคนได้แล้วเพราะว่ามันเริ่มมาใกล้แล้ว เล็กๆนี่คือคนนะครับเล็กๆตะปุ๊บตะปั๊บนี่ก็คือคน เพราะว่ากล้องมัน มันดูภาพกว้างนะครับ ถ้าไปใกล้ๆนี่คนก็เยอะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมยืนนิ่งๆให้ดูหน่อย เห็นไหม ตรงนู้นคนยิ่งเยอะนะครับ ถ้าดูดีๆ เนี่ยผมเดินมาไกลมากแล้วนะ ดูเดี๋ยวพาเดินเดินต่ออีก ไปใกล้ๆเลย ผมยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะครับแบบเต็มระบบ มาประมาณ สี่เดือนเต็ม เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา อ่าถ้าถ้าถ้าหมดกรกฎานี้คือสี่เดือน ครับสี่เดือนนี่ บานาน่าตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแล้วนะครับนี่ สิ้นสุดตรงสิ้นสุดน้ำแล้วนะ แล้วก็เนี่ยบานาน่าโบ๊ทก็จะเล่นได้ตรงมีน้ำ แล้วผมจะพาทัวร์วันนี้ผมพาทัวร์นะ วันนี้ผมว่างนะผมหยุดนะ หยุดเองนะครับ วันหยุดหยุดเอง ก็ยังไม่เล่นไม่ได้ไม่ได้เล่นน้ำเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่า พาเดินดูแบบใกล้ๆชิดๆเลยนะครับ ใกล้ชิดซะหน่อย มันมีเด็กน้อยเล่นนะเยอะ เออ โอ้วันนี้น้ำน้ำ ลงเยอะนะครับกำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้น เนี่ยครับ คนเล่นน้ำด้วยแล้วก็เล่นเครื่องบานาน่าด้วย ตรงนู้นคนยิ่งเยอะไปอีก ไกลไปอีกนะ เนี่ยคิดดู ถ้าถ้าผมจะเดินนะตรงนี้เป็นวงเวียนใช่ไหม แรกๆเดินไปเดินไป สิ้นสุดตรงนู้นนะครับพอดีเนี่ยตรงตึกตรงนู้นนะครับ นั่นคือสุดท้ายแล้วนะครับบางแสนจะมีแค่นี้นะครับน่ะดูดีๆจากตรงนี้ ตรงตรงนู้นถ้า ถ้าไปวงเวียนตรงนู้นก็จะเป็นหาดวอนนภาเนี่ยตรงนู้นก็จะมีมีคนเหมือนกัน อ่า ถ้าเป็นบางแสนก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ตืด ขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้นถึงตรงนี้ นู่นน่ะสุดตรงนู้นพอดีแล้วก็จะเป็น เขตบางแสนนี่มีแค่นี้แหละแต่ว่าไกลอยู่ถ้าเดินคนเดียวนี่ไกล ระยะทางก็ไกลอยู่ นี่แหละบางแสนชลบุรี มีประมาณนี้แหละ แล้วก็ถ้าจะเป็น ถ้าไปตรงนู้นอีกอู้นไปอีกก็เป็นศรีราชาแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพัทยา อืมเรื่อยๆอ่าวันนี้ผมพาดูว่าว <laughs> อืม โอ้คนเล่นน้ำเยอะอยู่นะครับวันนี้วันนี้มันไม่แดดนะครับ แดดแดดไม่ค่อยมีน่ะ ท้องฟ้ามันยังมีก้อนเมฆแล้วก็เย็นสบายครับ ผมพาดูยาวๆนะ อันนี้จะพาเดินแบบฉ่ำๆนะครับ มา ต้องต้องลุยน้ำอีกครับ นะน้ำกำลังขึ้นนะครับ อืม โอ้ เนี่ยตรงนู้นก็เดินมาไกลแล้วฝั่งนู้นก็มาไกล แล้วก็ฝั่งนี้ มาไกล ห่างจากฝั่งก็เยอะ มาเดินต่อ พาชมต่อครับ อืม ตรงนู้นบานาน่าเยอะมากครับ อะไร เยอะมากเลย เห็นไหมครับก็มีเล่นบานาน่าโบ๊ทเล่นขี่เรือ เออ โอ้โหด้านหน้าคน เยอะ คนแน่นมากครับด้านหน้า เออผมผมมองในกล้องแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนนะแต่ว่าผมดูด้วยตาเปล่านี่เห็นคนเยอะเยอะกว่าในกล้องอีก เดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วก็จะพาขึ้นไปแล้วนะครับพาขึ้นไปด้าน ด้านบนแล้วนะ เดินเดินมาไกลแล้วนะ อ่ะ เอาเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นแล้ว ขึ้นขึ้นมุมนี้แล้วกัน ขึ้นมุมนี้เหมือนเดิมนะ ตรงนู้นนี่คนเยอะเยอะนี่ ถ้าซูมเข้าไปได้นี่มันจะ เห็นนะครับ แต่กล้องมันไม่ค่อยจะเห็นคนนะ อ่ะ ลุยน้ำเหมือนเดิมนะผม เดี๋ยวพาไป ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ เนี่ยผมยังเดิน เดินยังไม่ถึงครึ่งเลย นู่นครึ่งครึ่งนึงประมาณตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จุดเริ่มตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้เอง ผมพามาดูแบบ แบบใกล้ๆแบบ แบบเล็กๆคนนะครับเล็กๆเลย <coughs> นี่แหละผมจะพาขึ้นตรงนี้แหละ มันจะมีจุดอ่า free zone นะครับก็คือสามารถเอาพวกเปลพวกที่นั่งมาได้นี่ตรงนี้ก็เป็นจุด free zone นะครับนี่ แล้วก็มันจะเป็นระยะนะครับมันจะมีที่แรกแล้วก็เว้นนิดหน่อยแล้วก็เว้นตรงนี้นี่ตรงนี้เอาศาสตร์เอาอะไรมาปูได้แล้วก็เว้นตรงนี้นะครับเห็นไหม อ่าไปเรื่อยๆนะครับจนสุดตรงนู้นสุดท้ายก็มีนะครับเป็น free zone นะ ใครอ่ะเอาแบบ เอาไอ้ ไอ้ พวกศาสตร์พวกอะไรมานี่นะ มานั่งมานั่งได้แบบแบบไม่เสียเงิน เอาง่ายๆถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นโต๊ะแบบนี้เลยก็ เช่านะครับ ถ้าเป็นโต๊ะเก้าอี้ก็เช่าเป็นเสียเงิน ส่วนมากก็จะเป็น คนต่างจังหวัดนะมาพักผ่อน ส่วนมากถ้าผมดูแล้วน่าจะเป็นอ่า กรุงเทพนะครับคนกรุงเทพ จะ ส่วนใหญ่นะครับ ทะเบียนกรุงเทพ ทะเบียนรถนะครับ ส่วนมากจะเป็นกรุงเทพ เพราะว่าถ้า ถ้าขี่รถนี่ผมจะดูทะเบียนรถ ว่า ทะเบียนรถอยู่มาจากจังหวัดอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็มีอยู่นะครับเรื่อยๆถ้าเป็นจังหวัดไกลๆนะ ทางภาคเหนือก็มีอยู่ทางอีสานหรือว่าภาคกลางก็มี ทางใต้ก็มีนะครับ อืม แต่ว่าส่วนมากนี่ผมเห็นเป็นไอ้ เอ่อ กรุงเทพ อืมนี่แหละผมจะพาขึ้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคนนั่งได้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมพาดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม เล็กๆนี่คือคนนะครับเล็กๆเลยไกลๆนั่นนะ ผมจะแพนกล้องช้าๆให้ดูแบบชัดๆนะก่อน ก่อนจะขึ้น เห็นไหมเล็กๆนี่คนนะไป โอเคครับ ผมก็จะขึ้นไปละ นะ พอพอถึงตอนเย็นเสร็จแล้วน้ำมันจะขึ้นตรงถึงตรงนี้นะครับดำๆเนี่ย ไฟ
นะ
มืดๆ
ก็นั่งได้หลาย
เนี่ยครับผมก็พามาเดินตรงนี้แหละ นี่เขาขายอาหาร โอเคไหม นี่เป็นเต็นท์ขายอาหารวันนี้ตรงนี้ก็ยาวไปนู่น ก็มีจนสุด ชายหาดแล้วครับวันวันหยุด ตรงนี้ก็เหมือนกัน อืม โอเคครับผมผมพามาดูแล้วนะ วันนี้เอาเท่านี้นะเดี๋ยวผมพา เดี๋ยววันหน้าอาจจะ พามาดูวันวันใหม่วันนี้เป็นผมพามาดูวันอาทิตย์วันนี้ ว่าคนเยอะเท่าไหร่เท่าไหร่ ประมาณเท่านี้แหละ โอเคครับผมจะปิดคลิปแล้วครับ ครับผม